3-4 ปีแล้วนะไอตอนที่บักขี้กากสุริยะใสนี่มันออกมาพูด คือมันจะให้มีการเลือกตั้งเหมือนกันครับแต่มันมาเลือกตั้งจากสาขาอาชีพ การเลือกตั้งสาขาอาชีพเนี่ย ผสมกับการเลือกตั้งทางตรง คือมันจะค่อยๆสอดแทรกเข้ามาต่อไปผู้แทนนะครับ ผู้แทนที่มันจะไม่ยึดโยงประชาชนนะครับมันหลีกเลี่ยงคือมันเลี่ยงบาลีว่างั้นเถอะ นะฮะเลี่ยงบาลีไปในลักษณะที่ว่า จะให้มีการ คือเลือกตั้งจากสาขาอาชีพก็คือการแต่งตั้งนั่นเองนั่นแหละนะฮะ มันเป็นเลี่ยงบาลีไปว่า เลือกจากสาขาอาชีพอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องแบบนี้เนี่ยพี่น้องประชาธิปไตยของเรานะครับคงยอมกันไม่ได้แน่นอนนะฮะนี่คืออุดมการณ์ที่เราจะต้องสานต่ออุดมการณ์ของพันเอกดร.อภิวรรณวิริยะชัยนะครับ แล้วผมก็ขอสาปแช่งนะครับไอ้พวกภูมิพล ไอ้ทหารกบฏ ไอ้รัฐบาลข้าราชการกบฏอะไรพวกนี้เนี่ย ขอให้พวกมันก่อนตายจงทนทุกข์ทรมานเหมือนกับไอ้หัวหน้า กบฏ ภูมิพลที่มันกำลังเป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ เอาละครับไหนๆก็ขอไว้อาลัยต่อพี่เปียแล้วนะครับ ผมก็ขอแจ้งการนำศพของท่านอภิวันกลับจากประเทศกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ดังนี้นะครับ คือท่านจะกลับโดยสายการบินไทย TG 621 ออกจากสนามบินมะนิลาในวันศุกร์ที่ 10 ตุลาที่จะถึงนี้ ก็วันมะรืนนี้นี่เองนะครับ ก็ เวลา 13:05 น.ก็คือบ่ายโมง 5 นาที ถึงสนามบินสุวรรณภูมิก็บ่าย 3:20 น.นะครับ ก็สรุปว่าถึงไทยประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆและถ้าไม่มีอะไรขัดข้องเนี่ย ไอ้ทหารกบฏมันไม่ขัดแกล้งขัดขวางเนี่ย มันก็น่าจะถึงวัดบางไผ่ ศพของท่านนะครับจะถึงวัดบางไผ่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีไม่เกิน 6 โมงเย็นครับ นะฮะ อันนี้ก็มีการเผยแพร่กันในโซเชียลมีเดียเยอะแยะแล้วนะครับ ถึง หมายกำหนดการที่ท่านจะกลับในวันศุกร์นะครับ และก็ตามหมายกำหนดการเนี่ยก็จะจัดให้มี การรดน้ำศพอย่างเป็นทางการในวันรุ่งขึ้น ก็คือวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม นะฮะก็ตั้งแต่เช้าเป็นต้นไปแล้วครับ ส่วนในตอนเย็นก็จะมีการสวดพระอภิธรรมกันตามปกติ ท่านผู้ฟัง drop ไปนิดเดียวเพราะว่าเน็ตยังไม่ค่อยเสถียรนักเอาละก็เริ่มต่อกันใหม่เลยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องอภิวันคืออย่างนี้ครับ ผมอยากจะแจ้งให้ทราบว่าเรื่องศพการจัดงานเรื่องการจัดงานศพท่านอภิวันนะครับ งานนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันคงจะไม่ง่ายเสียแล้วครับ เพราะล่าสุดนะครับไอ้ทหารกบฏ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเนี่ยไอ้รัฐมนตรีมหาดไทยเถื่อนเนี่ย มันประกาศให้ ทหารเข้า ศพตั้งแต่สนามบินแล้วนะครับ ตอนนี้มันมีคำสั่งออกมาแล้วนะครับผมขอยืนยันจากการข่าวนะครับ ว่ามันสั่งให้ทหารเข้าประกบศพเลยครับตั้งแต่ที่สนามบิน นะฮะ โดยมันอ้างว่าฝ่ายประชาธิปไตยเรานั้นน่ะจะใช้พิธีศพก่อความวุ่นวายอะไรทางการเมืองเนี่ยคือข้ออ้างของมัน ซึ่งมีแนวโน้ม นะฮะ อย่างสูงว่าทหารมันขัดขวางแน่นอนครับ เพราะว่าคำสั่งมันออกมาแล้วนะครับ โดยการข่าว ทางการทหารเนี่ย ที่ผมรู้มาเนี่ยเขาแจ้งให้ทราบว่า เมื่อศพมาถึงสนามบิน นะครับ ทหารเนี่ยมันจะ บัญชาการไปยังตำรวจนะครับ โดยใช้ข้ออ้างนำศพท่านอภิวันส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ นะฮะ มันจะอ้างว่าเอาไปพิมพ์เพื่อพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็ตรวจสอบเอกลักษณ์ ว่าเป็นบุคคลตามหมายจับหรือไม่ เพราะพี่เปียโดนหมายจับ112นะฮะ และที่สำคัญนะครับท่านผู้ฟัง การนำศพเพื่อตรวจพิสูจน์นี้นะครับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย มันสามารถถ่วงเวลาไว้ได้อีกหลายวันนะฮะ คือทหารกบฏเนี่ยมันจะถ่วงเวลาก็เพื่อบีบให้ญาติของท่านอภิวันเนี่ยมาทำข้อตกลงกับมันก่อนครับ แต่ผมยังไม่รู้ว่ามันจะมีข้อตกลงอะไรนะฮะ ข้อมูลเขาไม่ได้แจ้งให้ทราบคือเราไม่รู้รายละเอียดว่ามันจะมีข้อตกลงอะไร แต่ความที่น่าจะเป็นไปได้ในข้อตกลงก็คือว่า มันคงจะมีข้อตกลงไม่ให้ญาติท่านอภิวันเนี่ยเอาพิธีศพ นะฮะมาฉวยโอกาสชุมนุมทางการเมือง นะครับหรือมันอาจจะบังคับให้รีบเผาซะโดยเร็ว นะฮะเพื่อไม่ให้พิธีศพนั้นยืดเยื้อ นะครับ และการข่าวยังระบุอีกนะครับว่าไอ้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเนี่ย มันสั่งให้ทหารไปขู่เจ้าอาวาสวัดบางไผ่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันส่งทหารไปขู่พระแล้วครับ ว่าถ้ามีการชุมนุมทางการเมืองภายในวัดเนี่ยทหารมันจะเล่นงานเจ้าอาวาส เอากับมันสิครับ นี่คือความเถื่อนถอยของทหารนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย นายทหารแตงโมได้ ให้ข้อมูลมาอย่างชัดเจนนะครับ ว่าประวิตรวงษ์สุวรรณมันมีคำสั่งมาแล้วเริ่มตั้งแต่ขัดขวางศพเลยครับ นะฮะ มันระบุเลยมันจะเอาศพของท่านอภิวันเนี่ยไปกักไว้ไปกักศพไว้ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ นะฮะ ก็อย่างที่บอกครับขอบอกซ้ำอีกทีก็ได้นะฮะมันจะใช้ข้ออ้างว่าเอาไปพิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อตรวจสอบเอกลักษณ์พิสูจน์ว่าเป็นบุคคลตามหมายจับหรือไม่ นะฮะ มันสามารถกักไว้ได้หลายวันด้วยนะครับเพื่อกักไว้เพื่อเอามาเป็นอำนาจในการต่อรองนั่นเองนะครับ ในเมื่อผมได้ทราบข่าวมาอย่างนี้เนี่ย นะฮะ ผมจึงขอเรียกร้องต่อพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงและฝ่ายประชาธิปไตยทุกคนเลยนะครับ ว่าเรื่องนี้เราต้องยอมกันไม่ได้นะครับ พวกเราต้องต่อสู้กันจนถึงที่สุด ผมอยากให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ยนัดรวมตัวกันเลยครับ นะฮะ คือเรื่องนี้เรื่องมันเป็นอย่างนี้ การรวมตัวเนี่ยเราต้องไปที่คลังสินค้าของการบินไทยนะครับ ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ไปกันตั้ง สายเลยครับ ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้แหละครับ นะฮะ คืออย่างนี้ที่ให้ไปที่คลังสินค้าของการบินไทยเนี่ยเพราะศพจะถูกนำไปที่นั่นก่อนนะฮะ พวกเราอย่ายอมนะครับต้องแย่งศพท่านอภิวันมาให้ได้ อย่าให้ทหารมันมาเอาศพไป นะฮะ อย่ายอมครับมันจะอ้างเหตุหาเหวกฎหมายบ้าบออะไรก็ตามการ กระทำกับศพแบบนี้เนี่ย มันเลวทรามมากนะครับ แล้วการข่าวระบุเลยนะครับว่าไอ้ประวิตรมันสั่งแล้วครับ นะฮะ ก็ ทหารชั่วพวกนี้มันทำได้ทุกอย่างแหละครับ แม้กระทั่งไปขู่พระไปขู่เจ้าวาดวัดบางไผ่ว่าไม่ให้มีการชุมนุมทางการเมืองไม่งั้นจะเอาโทษ พระเจ้ามันก็ไม่เว้น นี่คือทหารไทยชั่วนะครับ ดังนั้นเนี่ยพวกเราก็ช่วยบอกกันต่อๆไปนะครับ แล้วก็ตอนบอกเนี่ยก็ไปเน้นบอกคนที่ไปบอกให้บอกต่อๆกันเยอะๆ ไปกันเยอะๆครับอย่าไปยอมครับ เราไปกันเยอะๆเนี่ยผมก็อยากดูซิว่าไอ้พวกทหารชั่วเนี่ยมันจะกลับมามันจะกล้ามาแย่งศพไหม แต่ผมว่าในเมื่อมันมีคำสั่งแล้วมันก็ต้องกล้าแหละครับ แล้วพวกเราไปเนี่ยไม่ใช่ไปขู่มันนะครับ ไปแย่งศพครับไม่ใช่ไปขู่ การต่อสู้มันดำเนินมาถึงขณะนี้แล้วเนี่ย ไอ้เรื่องขู่เรื่องอะไรมันไม่ได้ผลแล้วครับ พี่น้อง ประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยดำเนินการกันเองเลยนะครับ ถามหาแกนนำนะครับ ถ้าใครยังหวังแกนนำอีกผมก็ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรแล้วนะฮะ คุณสู้มาถึงขนาดนี้นี่คุณถ้าคุณจะหวังให้แกนนำต้องรอให้แกนนำสั่งอะไรอย่างนี้ก็กลับบ้านนอนเลยครับ พี่น้องฝ่ายประชาชนนะครับต้องดำเนินการกันเองกลุ่มก้อนต่างๆนัดรวมตัวกันที่คลังสินค้าของการบินไทยนะครับ ก็แบ่งคนส่วนหนึ่งไปที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะฮะ เพราะว่าไอ้ทหารหน้าตัวเมียเนี่ยมันอาจจะใช้วิธีไปเอาศพที่ลานเวย์เลยก็ได้พอเครื่องบิน แท็กซี่ลานเวย์เข้ามาปุ๊บเนี่ย นะฮะ ตามปกติเนี่ย ของที่มาจากเครื่องบินเนี่ยมันจะมีรถมารับแล้วของที่มาเนี่ยมันก็ต้องส่งไปที่คลังสินค้าของการบินไทย แต่ไอ้ทหารหน้าตัวเมียมันอาจจะใช้วิธีที่ว่า ไม่ให้เอาศพไปที่ คลังสินค้าของการบินไทยก็ได้มันอาจจะเข้าไปเอาที่ในที่เครื่องบินเลยก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องเราเนี่ยส่วนหนึ่งต้องไปที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วยและส่วนหนึ่งต้องอยู่ที่คลังสินค้า ของการบินไทยด้วย นะครับ ขอให้พวกเราดำเนินการกันเองนะครับ ไม่ต้องหวังแกนนำไม่ต้องรอแกนนำสั่งนะฮะ คืออย่างนี้ครับท่านทั้งหลายครับถ้ามันมีข่าวการแย่งศพ นะฮะที่ทหารมันมาแย่งศพพี่เปียเนี่ย ถ้ามันมีข่าวอย่างนี้เนี่ยเรื่องนี้มันจะดังไปทั่วโลกนะครับ ฝ่ายทหารไทยเนี่ย คือมันเลวกว่าเหี้ยอยู่แล้วเนี่ยมันจะยิ่งให้ มันเลวหนักขึ้นไปอีกมันจะยิ่งทำให้ชาวโลกเขาประณาม ไม่คบค้าสมาคมพวกมันอีกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลางเดือนเนี้ยในระหว่างวันที่12ถึง16เนี่ย มันจะมีการประชุมของสหภาพรัฐสภานานาชาติเนี่ยที่ยุโรปเนี่ย นะครับแต่ไอ้พวกรัฐบาลทหารเถื่อนเนี่ยนะครับ คือที่ไอ้พวกหาเนี่ยไม่มีแม้แต่ตัวเดียวที่มาจากการเลือกตั้งนะครับมันจะไปประชุมนะฮะ เพราะงั้นเราต้องทำเรื่องนี้ให้ดังเลยครับจะได้ไม่มีคนคบมัน นะฮะแล้วต่อไปยังมีอีกครับไอ้รัฐบาลเถื่อนมันก็จะต้องไปประชุมที่นู่นที่นี่อีกนะฮะ เพราะฉะนั้นฝ่ายประชาธิปไตยเราเนี่ยต้องทำลาย การทำงานของมันให้ได้ครับ ผมเชื่อว่าเมื่อมันมีคำสั่งให้ชิงศพ ท่านอภิวันแล้วเนี่ย ทหารมันก็จะต้องดำเนินการให้ถึงที่สุด ทหารหน้าตัวเมียมันจะทำทุกวิถีทางครับเพื่อนำศพท่านอภิวันเนี่ยไปสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ให้ได้ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะคำสั่งออกมาแล้วมันก็ต้องทำให้ถึงที่สุดนั่นแหละ นะฮะ ครับต่อกันใหม่ครับท่านผู้ฟังครับ คือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะผมอยากจะบอกว่าพวกเราอย่าไปกลัวมันนะครับ คือ ถ้าพวกเราเนี่ยไปกันน้อยเสร็จมันแน่ครับ ถ้า